สวัสดีค่ะ ดูคุณพ่อเขาแอบกับลูกสาวนะคะ แล้วเราดูว่า ลูกสาวจะมองหาพ่อเจอไหม แม่นิกหลบอยู่หลังถังขยะเลยค่ะตอนนี้ดูค่ะ ดูค่ะ เขาหาพ่อเขาแล้ว อุ้ย อุ้ย อันนี้แม่นิก อุ้ยดูค่ะ ดูนะคะ ดูสัญชาตญาณของน้องพลอยนะคะ จะหาพ่อเจอไหม ตอนนี้แม่นิกเหม็นขยะมากเลยค่ะ สู้มาก ดูค่ะ ดูนะคะ เขากำลังเดินตามหาพ่อนะคะ นี่ตอนนี้คือเขาไม่เห็นใครอยู่เลยนะคะ พี่ๆดูนะคะ เขามาเล่นซ่อนแอบกับพ่อเขาจะทำยังไง จะทำยังไง หาพ่อเจอไหม จะหาพ่อเจอไหม พ่อไปนู่นแล้วค่ะ พ่อ พ่อ อุ้ย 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 เจอ เจอไหม ไม่เจอพ่อ ดูค่ะ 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 หาพ่อไม่เจอ ดูค่ะ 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 สัญชาตญาณความรักความผูกพันนะคะ ที่น้องพลอยมีให้คุณพ่อ ดูค่ะ พ่อหายไปไหน หลบก่อนเดี๋ยวเขาเห็นแม่นิก เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง จะทำยังไง ทำยังไง ทำยังไง ดูค่ะ ไปไหนอะ ทำอะไรอะ พ่ออยู่นี่นะคะ ลูกสาวอยู่ทางนี้ เดินตามหาพ่อ อุ้ย ได้ยินเสียงร้องไห้ไหมคะ หาพ่อไม่เจอ อุ้ย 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 หาพ่อไม่เจอค่ะ หาพ่อไม่เจอ หาจนเจอนะคะ เจอกันแล้ว โอ้ยดูค่ะ ดูค่ะ จับมือพ่อแน่นเลยนะคะ โอ้ย อันนี้ก็ โอ้ย ดูค่ะ ความรักความผูกพันของพ่อกับลูกนะคะ พ่อไปหลบอยู่ตรงไหนก็ตามกลิ่นกันจนเจอนะคะ ไม่ใช่พ่อตามกลิ่นนะคะ น้องพลอยตามกลิ่น ดูค่ะ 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 อุ้ย อุ้ย พ่อไปไหน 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 หาพ่อ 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 ดูค่ะ ดูค่ะ ดูความรักที่มีต่อพ่อนะคะ โอ้ อันนี้คือหาพ่อนะคะ จาก เอ่อ ประสาทสัมผัสทางหูนะคะ ทางการได้ยินเนาะ เพราะว่าเขาจะได้ยินเสียงพ่อทุกวันนะคะ เขาก็จะจำเสียงพ่อได้ รีบวิ่งหาพ่อเลยนะคะ เมื่อกี้มองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าใช้ เอ่อ การได้ยินเนาะนะคะ ดูค่ะ กลัวนะ <laughs> ก็เป็นการ อ่า ฝึกเขาด้วยนะคะให้เขามีสติมีสมาธินะคะ มีสมาธิ ต้องจำพ่อจำแม่ได้นะคะ ลมอาจจะแรงมากเสียงแม่นิกอาจจะเบาหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ กลัวพ่อจะหนีตลอดเลยดูค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วดูค่ะอ้วนตุตะตุตะไปเลย ดูค่ะ หาพ่อแล้วหาพ่อแล้ว พ่อหายไปไหนดูค่ะ ดูค่ะ อุ้ย พ่อฉันหายไปไหน อุ้ยดูค่ะ ดูพุงดูพุง วิ่งไล่จับกันอยู่นี่แหละค่ะ หากันไม่เจอสักทีหรอก ดูนะคะ จะหาพ่อยังไง พ่ออยู่ไหนอะหามองหาพ่อไม่เจอ อูร้องไห้แล้วค่ะ เจอพี่รถคันใหญ่ด้วย เล่นซ่อนแอบกันอยู่ตรงนี้แหละนะคะ พ่อลูก ยามเย็นๆ โอ้ ลมเย็นมากเลยนะคะนี่ อุ้ยเขาร้องหาพ่อแล้วค่ะ ไปไหนนั่น อุ้ย หาหาพ่อไม่เจอนะคะ น้องพลอยอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ดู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 อู้วิ่งออกมาแล้วค่ะ วิ่งออกมาแล้ว วิ่งออกมาแล้ว อู้ <laughs> อุ้ยเจอพ่อวิ่งออกมาหน่อยไม่ได้เลย ประสาทสัมผัสเขาดีมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ จับมือพ่อแน่นเลยนะคะ ดู โอ้ย <laughs> หมูน้อยของแม่นิกโอ้ย ดูค่ะ ความน่ารักของอ้วนนะคะ เล่นซ่อนแอบกับพ่อ <laughs> ปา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 เฉลยอ้วนได้แล้ว อู้อ้วนจับมือไปไหนนั่น <laughs> อุ้ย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 ตามหาพ่อก่อนอุ้ยอุ้ยตามหาพ่อ เขากลัวพ่อจะทิ้งเขานะคะนี่ อุ้ยดูค่ะ เขารัดไปให้พ่อไปดูค่ะ ดูนะคะ ดูความผูกพันของพ่อกับลูกนะคะ ถึงเขาจะเป็นช้างแต่เขารับรู้ทุกอย่างเลยนะคะ พี่ๆค่ะดูค่ะ เนี่ย พ่อติดอยู่ในต้นไม้นะคะ ตัวเองไม่ได้ช่วยนะคะ จะไปถูต้นไม้ <laughs> อะไรที่เป็นน้องพลอยจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ อุ้ยอุ้ยดูค่ะ ติดพ่อมากเลย นางติดพ่อนางมากเลยดูค่ะ อืม <laughs> ดูค่ะ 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 ไอ้อ้วนไปไหนลูก <laughs> อ่ะ ไปแล้วค่ะ พี่ๆจะเห็นไอ้ถูๆอย่างเงี้ย ทุกวันนะคะ อุ้ย ออกมาก็กลัวพ่อจะหนีดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> เอาละเด้อ โอ้ยอ้วน <laughs> ให้เขาเล่นซ่อนแอบกันไปสองคนก่อน ให้เขาเล่นซ่อนแอบกันไปสองคน พี่แก้วนะคะ เตรียมพร้อมเสมอ บอดี้การ์ดของแม่นิก มาทุกงาน แต่ก่อนน้องบ่อพลอยเนี่ยจะกลัวพี่แก้วนะคะ ทุกวันนี้เหมือนเขาชินๆกันแล้วมั้ง <laughs> ดูค่ะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากๆเลยนะคะ หลังงานแสดงเนาะ มัน มันเย็นนะคะ วันนี้แล้วมันก็ เออเขาเรียกอะไร ลมเย็นดีนะคะ ดู จูงมือกันออกมาแล้วพ่อลูก เอ้ย พ่อก็อ้วนลูกก็อ้วนนะคะ ไม่รู้จะเรียกใครว่าอ้วนดี บ้านนี้มีหลายอ้วนนะคะ พี่ๆ ไม่ต้องตกใจ <laughs> ไป ไปไหนกัน โอ้ย เอ้ย เอ้ย ไปไหนนั่น ไปไหนนั่น <laughs> ปะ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  ไปไหน อ๋อ เห็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะเธอ ช้างเอราอัตเอราวัณนะคะ โอ้โอ้ย อยากไปถ่ายรูป <laughs> ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน อ่า อ้วนทุจ้าแล้วนะคะ ขอให้อ้วนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ดื้อ ไม่เจ็บ ไม่ป่วยนะคะ ขอให้พี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังดังใจหวังทุกๆอย่างเลยนะคะ ร่ำรวยทุกคนทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆค่ะ อืม ภาพเสมือน ทำอะไรอ้วน <laughs> โอ้โห <laughs> โอเค <laughs> กลับบ้านเราพี่บัวรออยู่เป็นอะไรอีก เอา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 พ่อหนี อีนางแล้วแม่อยู่นี่ล่ะสองมาตรฐานมา โอ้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 โชว์ท่ายาก โชว์ท่ายาก โอ้โอ้พ่อเขาเจ็บขา พ่อเขาเจ็บขา ช่วยพ่อก่อน โอ้ ดูค่ะ ดูนะคะ ความรักความผูกพันของพ่อกับลูกนะคะ เห็นพ่อร้องไห้เหมือนเจ็บขานะคะ อ้วนรีบวิ่งไปเลย โอ้โห อืมความน่ารักของอ้วนนะคะ น้องบ่อพลอยขี้ดื้อช้างน้อยวัยสามขวบนะคะ อ่ะไปไปไป <laughs> พี่บัวรอแล้วแหละลูกไป
ไปไปไปกลับบ้านไป
กลับบ้านเราไป ไปไป อะยังไงยังอยากเล่นอีกเหรอ นางสงสัยตรงนี้นางชอบมาหมอบตรงนี้นะคะนางก็จะสงสัยเอาเอา
แก้วแก้ว
โอ้กลัวพี่แก้ว โอ้ยจะหวงกันเถอะเนาะหวงพ่อดู จะใครจะมาขโมยพ่อหรอกดูค่ะดูเขาหวงพ่อนะคะ โอ้ย แม่นี่จะพักความรักของอ้วนกับคุณพ่อไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะดูโอ้ เออดูไล่พี่แก้วแล้วไล่พี่แก้วแล้ว โอเคขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและรับชมนะคะความรักความผูกพันเนาะนะคะ ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ได้อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะความผูกพันนี่โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะสวัสดีจ้า